เออสี่สองศูนย์สี่อุ้ยเบอร์อีกแล้ว เสพไอดอลจนหลอน
เลี้ยวผ่านอยู่ข้างหลังเลย เฮ้ยเลี้ยวผ่าน สี่สี่ศูนย์แปด
สี่ห้าศูนย์แปด เดี๋ยวไปเบอร์อะไรเนี่ย มีดีเซลพ่วงท้ายด้วย อ๋อไม่มีว่ะดีเซลพ่วงท้ายไม่มี ขณะนี้ขบวนเก้าแปดหกรถจากชำรุด ดีเซลสี่สองศูนย์สี่กำลังจะมาเดินหน้า ทำขบวนเข้าทางสองบางซื่อครับ ตอนแรกออกรางหนึ่งนะครับ แต่ปรากฏว่าตอนที่ผมออกมาจากรถไฟฟ้าก่อนหน้านี้ควันขาวโพลนเลยสุดท้ายเครื่องยนต์ดับ ไม่สามารถทำขบวนต่อไปได้ขอดีเซลช่วยจากบางซื่อ สี่สองศูนย์สี่มาช่วยแล้ว
ด้วยเปิดดิสไลท์ด้านล่าง
อย่าบอกนะว่าเสียงคุ้นๆน้องนนท์ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ชื่ออะไรเนี่ย
ต้า
อ๋อต้าเหรอ
ต้าต้องสูง
อ๋อ
นนท์ยังอยู่แถว
สวนรถไฟ
กรุงเทพอยู่เลยมั้ง มันไป
ละแวกไหนไม่รู้
นั่นมันไปสอบมอรามกลับพรุ่งนี้เช้า
อ๋อใช่ใช่ กับสี่สามดิไม่ได้มาส่ง
กลับสี่สามไม่ได้มาส่ง <laughs> กูรีบไปเรียน
ไม่หรอกผมตื่นสายคืนนี้ผมนอนคืน อะไรอะอะไรอะเดี๋ยวผมซูมผมซูมกล้องอยู่นี่ ผมกล้องผมซูมอยู่ยังไม่ได้เอารถยังไม่ออกเหรอ
ฮะ ทำลมอยู่เปล่า
อำลมชัวร์ แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษซึ่งมาจากช่องหลงวิวนะครับ อันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อมขอโทษอันนี้ซ้อมเพราะว่าเดี๋ยวจะทำลงช่องเมนเทนซีเฮดถ่ายสดลงเลย
ถ่ายสดซะด้วย
ถ่ายสดลงเลยไม่ต้อง หนูแดงกำลังเข้าเทียบแล้ว
อ่าน้อยก็มากับคริสต์มาสกับคริสต์มาส
ไม่ใช่ อันนี้ผ่านละ
เอาเก้าพันเก้าพัน
เดี๋ยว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 ไปสิขั้นสูงนะ เดี๋ยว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 ไปสิขั้นสูงนะ
เก้าน่าจะรอจังเลย โอ้ยนกตื่นเต้นเยอะ
อย่าบอกว่าถึงโอ้ยแกไม่ทันแล้ว
ได้
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมั้งได้อยู่
แม่ชูสองนิ้วดิ
อะไรนะ
ชูสองนิ้วดิ ไม่ใช่ชูวางไว้ข้างตัวแล้วชูสองนิ้วเอ
งั้นเลยเหรอ วันนี้มาแฝกครับสายเหนือขบวนเก้าวันนี้เข้าชานหนึ่งครับ
เก้าเข้าชั้นหนึ่งนะคะทุกคนทำเบอร์เลยคะ
ข้างหลังผมเนี่ยขบวนเก้าแปดหกขีดสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ วุ่นวายหน่อยครับบางซื่อวันนี้ โหวันนี้เข้าเข้ารังหนึ่งครับ โอ้โหวันนี้คือจะวุ่นวายนิดนึงนะครับผู้โดยสาร แล้วยังหนึ่งคนมาสอบด้วยเยอะเลยนะฮะ สี่ห้าศูนย์สามครับ โอ้โหเลี้ยวขบวนเก้า โอ้ยแสงสวยอ่ะถ้าถ่ายอีกฝั่งหนึ่งนี่สวยมากเลยนะ โอ้โห ดู วันนี้บางซื่อจะวุ่นวายหน่อยนะ
ตายค่ะตายตายตาย
ตังมากแม่
ตายค่ะตาย อุ้ยมันมืด
เอาเร็ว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 หันกล้องมา อันนี้ไม่ได้ซูมนะเราไปเอาเป็นซูมเดี๋ยวให้เห็นรถด้วยดีกว่า หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ส่งรูปให้ด้วยเด้อ
จะส่งส่วนตัว มาแล้วครับสี่หนึ่งสี่เจ็ดของแรครับ เพิ่งออกจากมสใหม่ๆเลย
เลนกว้างนิดนึง
นั่นไงไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันละลายหมดแล้วไม่เป็นไรไม่ได้กินละ โอเคไม่เป็นไร
ไม่ใช่อะไรมันมันเลอะตีนเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่กินละ โอ้ยเจิมรถใหม่เลยครับสี่หนึ่งสี่เจ็ด โอ้ ต่อขบวนเลี้ยวก็แปดหกเดี๋ยวจะเอาดีเซลสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งกลับไปซ่อมที่ บางซื่อที่โรงรถจักร อย่าเพิ่งข้ามมานะจ๊ะอย่าเพิ่งข้ามมาเดี๋ยวรถจักรจะมาต่อขบวนนะ สี่หนึ่งสี่เจ็ด อ้าวเฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหสี่หนึ่งสี่ห้าไปอีกหนึ่งคันครับผ่านไปคันนี้แหละจะไปช่วยเก้าแปดห้าครับ กระแทกแล้ว โหใหม่คู่เลยอ่ะ ถ้ามองดีๆเหมือนใหม่คู่เลย เดี๋ยวจะพ่วงสองคันนี้ไปครับ คันแรกติดเครื่องคันที่สองขิด เขารอเตรียมขึ้นแคปแล้ว นี่นี่จะทุ่มหนึ่งแล้วนะทำไมยังสว่างโอ้โห ไม่เหมือนศรีสะเกษก็ยังหกโมงครึ่งก็มืดแล้วอ่ะ
อ่าถ่ายเสร็จก่อนแล้วบอกนะ
เดี๋ยวนี้บางเดี๋ยวนี้ที่กรุงเทพจะทุ่มหนึ่งยังไม่มืดเลยหน้าฝน
ว่า วิชาเดินรถที่เรียนราชมา มันไม่คือเป็นวิชาส่วนงานไม่ใช่เป็นเกมอาวุธ
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเราสอนให้ฟัง เราเป็นนายสถานีเนี่ย รถที่ผ่านเราต้องดูทุกอย่าง รถจักรพ่วงในขบวนได้มากสุดกี่คัน
ฮะ
ถ้าเป็นลมโดดน่าจะ
รถโดยสารใช่ไหม
สิบเก้าคัน
รถไม่รถจักรอะหนึ่งขบวนมีรถจักรได้กี่คัน
อยู่ขบวน
ไม่เกินสองคันหรือเปล่า
สอง
แล้วถ้าพี่จะพ่วงสามคันทำไงอะ
สามคันควรให้หัวรถจักรอยู่ด้านหน้าสองอีกหนึ่งหัวอยู่ด้านท้ายฮะ
แล้วด้านท้ายต้องทำไงด้วย
ด้านท้ายติดเครื่อง
ดับเครื่อง
เอาดับเหรอ
จำไว้ด้านท้ายต้องดับเครื่อง
ต้องดับเหรอ อ้าว
ห้ามดับเครื่องแล้ว
พ่วงดีเซล สี่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งกับสี่หนึ่งสี่เจ็ด กำลังวิ่งผ่านบางซื่อรางหนึ่งครับ บางซื่อเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่รถค่อนข้างเยอะต้องระมัดระวังกันบ้างหน่อยนะกันมากๆเลยนะ ที่บางซื่อรถเข้าอย่างเยอะเลยนะต้องระมัดระวังกันหน่อยอ่ะ ปังมากแม่สี่หนึ่งสี่เจ็ด สวยมากครับเงาวับเลยอะครับผม สี่หนึ่งสี่ห้า ตกใจโอ้โห เปิดแคปหน้าด้วย โอ้หกสามอ่านี่นะหกสามสอง หกสามสองเข้าครับ สี่หนึ่งสี่ห้าต่อขบวนเก้าแปดหก
ขบวนรถเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไปนะคะ เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเจ็ดนะคะ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางกันตังค่ะ
อ้าวเอาเดินตัดหน้าอีก
เมื่อออกจากสถานีบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางบำรุตลิ่งชัน ศาลายา
อ่าได้ได้นครปฐมอีก นครปฐมบ้านโป่งราชบุรีมั้ง โพธารามจอดเปล่าไม่รู้
แล้วก็ เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเขาจะพูดตบท้าย
เป็นสถานีต่อไปเป็นสถานีต่อไป
ตามลำดับ
<laughs> เออ สี่ห้าสองห้าครับ เมื่อกี้ก็ตอนเจอนะก็เจอรอบทีหนึ่งละ
ทุกคนทำโดยสี่ห้าสามสองนะคะไม่ใช่สี่ห้าสองห้า
อ้าว <laughs> จำผิดว่าตอนแรกเบื้องหลังบอกสี่ห้าสองห้าก็บอกแล้วไงก็ทำแปดห้า ทำหนึ่งสี่สองเมื่อวานนะคันนี้เนี่ย ทำรถอุบลเมื่อวานนั้นหนึ่งสี่สองอ่ะ ดับไฟแล้ว วันนี้แขกรับเชิญในกล้องครับ หลงวิวครับเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
สี่ห้าสามสองนะคะดูน้องๆมีหูด้วย
มิกกี้เมาส์แต่ไม่ใช่ตัวตัวโก่งนะถ้าตัวโก่งตอนนี้อยู่มักกะสันจอดยาวเลย เมื่อกี้วันนี้ก็ไปเจอเหรอ บอกเขารอเปลี่ยนเวร เสียงเพลงมันกบอยู่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เพราะเสียงเครื่องแล้วตอนนี้
ดูนะคะภาพที่เราได้ค่ะว้าว
ได้เห็นรถได้เห็นได้เห็นตอนแคบลงแคบซะงั้น สินค้าขึ้นสินค้าขึ้น ที่จอดอยู่รางสี่จะเป็นขบวนหกสามสองนะ แต่คนไม่รู้นะ บึงพระแม่น้ำเปลี่ยนดีเซล มีฮิตาชิกำลังผ่านมา เดี๋ยวขอเบรกลิฟต์หนึ่งหกเจ็ดเดี๋ยวไปดูรถเปล่าครับ เดี๋ยวเบรกลิฟต์หนึ่งหกเจ็ด เดี๋ยวไปดูรถเปล่าครับ เฮ้ยพี่เปลี่ยนไอ้นี่นี่นะหกสามสอง
อุ้ย
เบอร์เฮ้ย สี่สี่ศูนย์สอง
ไม่ใช่
<laughs> ทำให้ดีใจเล่น
สี่หนึ่งสี่เจ็ด
อ้าวแสดงว่ามันจะไปทำต่อเลยใช่ไหมเนี่ย
เออ
น่าจะไปทำต่อเลยนะ
โอ้เครื่องยนต์ใหม่สวยมาก
โอ้ย กลิ่นเข้าทะลุแมสนะ แสดงว่าแสดงว่าคันนี้จะไปทำอันนั้นต่อเลยอ่ะรถ
ไอ้นั่นมันยังไม่ออก
อ้าวบอก
ตอนนี้เก้าแปดหกยังไม่ออกนะคะทุกคนยังอยู่ที่
ยังคิด ไม่ดิเปลี่ยนดีเซลแล้วน่าจะรอหลีก อังกฤษอยู่มั้ง
อาจจะเป็นคันนี้ก็ได้นะ
หกสามสองสี่หนึ่งสี่เจ็ดเปลี่ยนไปเข้าแม่น้ำครั้งแรกเลยเนี่ย
ไม่แน่อาจจะไปเก้าแปดหกก็ได้ หวีดลั่นมาก
อ๋อเก้าแปดห้าขอโทษนะทุกคนสี่หนึ่งสี่ห้าทำขบวนหกสามสองเก้าแปดห้าเข้ากรุงเทพสี่เก้าแปดหกเข้ากรุงเทพมันสี่หนึ่งสี่เจ็ดนะ
รถน้ำมุย
ยี่สิบสี่คัน บรรยากาศบางซื่อยามค่ำครับเกือบหนึ่งทุ่มแล้วที่นี่ยังไม่มืดครับหน้าฝน เกือบที่นี่หนึ่งทุ่มแล้วเกือบทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่มืดครับหน้าฝน ตัวผ้าเข้ามาดีนะดอกมันดีนะ
อืม หลงวิวเองนะคะ หลงวิวคือถ่ายรูปภาพดีมากค่ะทุกคน จ้างไปถ่ายได้นะคะ
เออ
ไม่มีกล้อง
เออเห็นรู้สึกว่าเห็นรู้สึกว่าเจ้าของช่องถือโกโปรนะ
GoPro แบตหมดค่ะตอนนี้
เห็นว่าไปคุยกับญาติแล้ว หนึ่งสามเก้ารู้สึกว่าจอกกรุงเทพแล้วรอเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปสายบนหนึ่งสามเก้า
บ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยวสิยังยังยังคลิปยังไม่จบแต่พูดถึงว่าคลิปต่อไปแล้วเดี๋ยวจะไล่ลำดับในการอัพต่อเพราะว่าเดี๋ยว หนึ่งหกเจ็ดแล้วถ่ายต่อถึงยกออกเลย อันนี้หกสามสองออกแล้ว หกสามสองสี่หนึ่งสี่ห้านะขอแก้ไข
มันมีวิธีการดูแคร่ป่ะว่าแคร่เนี้ยเป็นของอะไร อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ <laughs> เห็นแต่บทตวันนี้ก็ไปถ่ายทางซ้อมมาเห็นแต่บทตนะ
<laughs> ได้เจออะไรวะ หัวอุลตร้าแมนวะไม่ไปถึงศรีราชาใช่ไหม
เขาไม่เขาไม่นี่แล้ว เขาไม่เขาไม่เทสแล้ว
ไม่ได้ไม่เทสแต่ว่าไปหาที่ศรีราชาแบบจอดนิ่งๆอ่ะ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป ผมรอไปกับโลกส่วนตัวหรือไม่ก็รอเขา test ดีกว่ารอ test บนเดี๋ยวก็เห็นแล้ว เห็นได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าตอนนี้สายบนมีคอนเทนเนอร์วิ่งแล้วนะครั้งแรกนะ ขบวนห้าหนึ่ง ตอนนี้ผมมาแอดมินไม่อยู่มันอยู่กรุงเทพนะวันนี้แอดมินมาอยู่กรุงเทพนะวันนี้
อ๋อ แอดมิน
เพราะว่ามีภารกิจถ่ายหลายอย่าง ไปงานดอนก็มี สินค้าน่าจะใกล้เสร็จแล้วล่ะครับ เตรียมปล่อยขบวนหนึ่งสามเก้าแล้วนะครับ
พี่ชาพี่ชาเราเจอผู้ชายอ่ะ
<laughs>
ผู้ชายอ่ะใช่
ชวนแล้วไม่ยอมมา ค่ะเปียก
ใช่เหรอ
เมื่อเมื่อเมื่อเช้าไปอบรมที่เจโก้สายสีแดงมาแล้ว
อ๋ออ๋อเห็นเห็น story อยู่
แล้ว ถามว่าจะมาเซอร์ไพรส์ไหมบอกไม่มา ก็เลยแซววันนี้น้องนุ่งไงชวนมาไม่ยอมมามีผู้ชายแล้วไม่ได้เลย
ไม่ได้คนนี้ไม่ได้
วันนั้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาจะไปเซอร์ไพรส์จะไป
ได้เวลาออกแล้วได้เวลาออกแล้ว
ไปอบรมด้วยกันนะเขาเก็บกินส้มตำ
อ๋อที่เด็ดอะเด็ก
ใช่ส้มตำอร่อย
ปูปลาร้านี่เราต้องอย่างนี้เราใส่ dark อยู่แล้ว
โอเคพี่เพิ่งเดี๋ยวขอไปกินข้าว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอกลับร้อยเจ็ดเดี๋ยวไงเดี๋ยวมาเมาส์ด้วย
ร้อยเจ็ดค่ะยังไม่ถึงคุณดูสามเก้า
มายังอ่ะ
ไปแล้วเออแค่นี้ก่อน ตอนนี้ขบวนหนึ่ง ตอนนี้ขบวนหนึ่งหกเจ็ดเราก็ออกกำลังจะออกจากสถานี
กำลังจะออก พอดีแอดมินปิดหูต่อหน้าเลย
ข้าม เออว่ะ คันนี้หวีดดังมากนะคะ
ดังลั่นเลยแหละบางครั้ง ปิดหูยังได้ยังมันก็ยังลั่นหูอยู่ดี เชื่อไหมอ่ะหมาจะวิ่งตัดหน้า